มาเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิอ่ำเป็ดเด้อพี่น้อง มาอ่ำเป็ด กินอ่ำเป็ดนำกันเด้อจ้า เนื้อเป็ดที่เราฟักเตรียมไว้แล้วค่ะพี่น้อง นี่หนังมันค่ะพี่น้อง เราต้องพักก่อนค่ะพี่น้อง หนังเป็ดพี่น้องที่เราซอยแล้ว มาพักก่อนจ้ะ
เออ เอาจ่ายมาซะนั่นแหละ มันหักค่าน้ำ ค่าหัว ค่าอย่างเรียบร้อย มันมีอยู่ หักก็ได้หลาย แค่มึง แค่มึงเนาะ มันใส่ที่ย่าน มันใส่ที่อยู่เฮือนอยู่บ้านเลย
ผัดจนมันเหลืองหมดเลยพี่น้อง กำลังหอม กลิ่นกำลังหอมออกมา ผัดได้ที่จะเอาเนื้อมันลงค่ะพี่น้อง ทอดหนังมันกรอบแล้วก็เอาเนื้อมันลงค่ะพี่น้อง รวนให้มันสุกค่ะพี่น้อง หอมหอม
หาปีบ่
อันนี้ทอดนะก็ทอดใบหยังก็
ใบมอน
ใบมอนพี่น้อง ไว้กินแกล้ม ไว้กินกับลาบเป็ด อ่ำเป็ด
น้ำมันไปโป้งใส่
กำลังสิปรุงแล้วพี่น้อง มันปรุงอ่ำเป็ด ถ้ากินเด้อ กุ๊กมือโปรค่ะพี่น้อง กุ๊กมือโปร
น้ำมันปรุงใส่จนโปรติ
มะนาวบ่ได้ใส่อะ
ใส่อยู่
มันมีเน็ตเหรอ บ่ได้เปิดเน็ตเหรอ
มาแล้วข้าวคั่วแบบหอมๆ
ฮะ ผู้ใดโอนเงินเขามาให้ นี่เด้ดังกรึ
40 บาทบ่
เงินเข้าเป็นล้าน
เอาเงินอันไร่ละพันเข้าแล้วบ่
การนั้นผู้อยู่ใส่เขาแล้วเปิดอันแอปอะไรขึ้นมาเงินเข้าอัน 15 ล้านเข้าบัญชี
โอ้ดีติ
คือเก่าก็ตรวจสอบสอบตรวจคือเก่า ก็ยังก็ดีใจได้ล่ะเขาเนาะ
ของเฮามีไทยบุรีรัมย์โอน
ผงนัว ผงนัว นี่ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
ไทยบุรีรัมย์โอนมาผิดเทื่อหนึ่ง ได้โอนเข้า
เจ้าจะเอาวัน
เฮาก็สิโอนคืนให้ลาว ก็คุยกันแล้ว เดี๋ยวผมสิโอนคืน อายัดบัญชีเฮา ธนาคารอายัดบัญชี พากันพวกผู้จัดการหยังมา อาจจะมาอายัดบัญชีหยัง มันเป็นความผิดของเขา มาโอนเข้ามาอันนั้นเฮา ถ้าเฮาบ่ได้อันนั้นผิด เฮาก็ใช้อยู่ ซุเจ้าหั้นผิดปลดอันนั้นเลยว่ะ
อย่างน้อยว่าบ่จกแล้วก็จก
ผู้ใด จกยางบ่
นั่งนั่นแหละ อยู่ข้างเดิม วานจกตัวอย่างให้ฟังเทิงนี่ แล้วเพิ่นออกมาเพิ่นจกอย่างน้อย
รอบจักสอบ จักสอบเมื่อวาน
สาม
สามสอบ
อย่างใหญ่ก็สาม อย่างน้อยอัดเอาสามก็ได้สาม อัดเอาสองก็ได้สอง
จักมีดมันได้จก
สี่
โอ้ ได้ บ่ได้ ยังบ่ได้สี่มีดจักเทื่อนะครับ เป็นสูงสุดได้สามมีดครึ่ง บ่ได้ฮอด
แซ่บๆ แล้วพี่น้อง พุ้นล่ะ
อันนี้
หอม
โอ้ย เอาไว้ให้หลังลูก
เออ เอาไว้ มันใหญ่เหรอ
กินบ่
บ่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลย
แม่นบ่
ไปเอาเหล้านอกเนาะ
ไปเอาแล้วบ่เก้าอี้
เหล้านอก
ลืมบาสบิ
กินข้าวแล้วจั่งไปเอา มันบ่ มันจะบ่เจียวกระเทียมกับเกลือ มันสิอุลัวใส่กับมันสิ
กินแล้วพี่น้อง บัดนี้มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง กินนำกันหลายๆ คน แซ่บๆ เลยจ้า
ใบบักกูด
นี่เขาคือบ่เติมกัน
กูด นี่กูด
กิน กิน
ผมซ่อนมาให้ลุงนะ ไม่ไปมักกินให้ละ ว่าเขาจับกินไว้คืออะไร
มันไม่กินต้ม
มันเข้ามาจุดดิ
นี่เด้เอา
พ่นมา
ใบมะกรูด
ไปมัน แม่คนน่ะ
หยิบลงฝั่งนั้นหน่อย
คักขนาดเลย
ฮะ โย่ขึ้นไปแม่ขาเนี่ย
โอ้ย ผมมาแล้ว
คิดเอา
บักเพชรเด้หญิงเพชรแห้ง
นี่คือความ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออได้การเลย
ซอยสักครู่ซอย
แม่ครัวมือโปรเนี่ย
ถึงน้ำฮ้อน
น้ำมัน <laughs> น้ำมันโพงใส่ พี่น้องทอดใบมอนก็มีได้อพุ่นนะกินกับอ่ำเป็ดเพิ่นว่าลาบเป็ด
เอามาแม่แก้วหาใช่
น้ำแข็งให้ไหม
แล้วเจ้าจะเคลียร์กับน้องพรกับประมาณแล้ว
ดิ้นโชว์อยู่เลย
มามาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง ใบมอน เลย
ครับ
แซ่บๆลองมาดู
สุดยอดเลย
ใบมอนกับอ่ำเป็ดลาบเป็ดพี่น้อง
เออ
ใช่ที่วันนี้นะมัน
หามาใบ
ครัว <laughs> ครัว
มันแซ่บเวอร์
เลย
มันบ่เหนียวเลย
ไม่ใช่ นี่ใส่ อะไร มารอ มาละบ่อยู่ใส่เนี่ย
โอ้ยน้ำตาไหลเลย
อืม